Come to me like in my dreams,
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการช่วง TK Teen ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ทั้งสิ่งดีๆที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อนมนุษย์ และโอกาสนะคะที่สร้างขึ้นมาเพื่อตัวเองจากความเสื่อมสลาย ถูกใจกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดยังไม่จุใจนะคะวันนี้โบลิ่งยังมีกิจกรรมดีๆจากอุทยานการเรียนรู้ TK Park มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
TK Teen
อินเทอร์เน็ตเป็นสื่อกลางทางข้อมูลในโลกดิจิทัลที่มีอิสระและเปิดกว้างสำหรับทุกเรื่องราว ซึ่งหากใช้งานอย่างถูกต้องนำข้อมูลมาใช้อย่างสร้างสรรค์ ก็จะสามารถสร้างคุณประโยชน์ได้อย่างมหาศาล แต่ในทางกลับกันสื่ออินเทอร์เน็ตอีกไม่น้อย ที่มีเนื้อหารุนแรง สร้างความแตกแยก ลามกอนาจารหรือใช้ไปในทางไม่สร้างสรรค์ จึงได้เกิดความร่วมมือของอุทยานการเรียนรู้ TK Park มูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพกระทรวงศึกษาธิการ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดงานมหกรรมอินเทอร์เน็ตปลอดภัยและสร้างสรรค์ครั้งที่ สาม ขึ้น
การจัดงานอินเทอร์เน็ตปลอดภัยและสร้างสรรค์ครั้งที่สามเนี่ยนะครับก็มีวัตถุประสงค์สำคัญในการที่จะส่งเสริมให้เกิดสื่อดีๆขึ้นจำนวนมากโดยเฉพาะในอินเทอร์เน็ตนะครับโดยครั้งนี้เนี่ยเราจัดการประกวดสื่อดิจิทัลขึ้นโดยที่มีทั้งจากโรงเรียนแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับเข้ามาร่วมกันประกวดโดยที่เนื้อหาเนี่ยทำขึ้นเนี่ยเราก็คาดหวังว่าจะเกิดสื่อต้นแบบที่เด็กๆเขาไปเรียนรู้ได้จริงนะครับแล้วก็พอหลังจากที่สื่อเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการเผยแพร่ออกไปนะครับโดยที่ยังเว็บไซต์ต่างๆแล้วก็รวมทั้งเว็บไซต์ที่เป็นเครือข่ายของทางเราอยู่ด้วยครับ
ภายในงานมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย กิจกรรมทางเลือกสำหรับทุกคนในครอบครัว สนุกกับเกมสร้างสรรค์ กิจกรรมการตอบปัญหา เพลิดเพลินกับการแสดงดนตรีและละคร จากโรงเรียนและหน่วยงานที่ให้การสนับสนุน
มหาวิทยาลัยศรีปทุมเป็นมหาวิทยาลัยที่ให้ความสำคัญทางด้านไอทีนะคะ ตลอดเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมหาวิทยาลัยส่งเสริมโครงการดีๆที่จะส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยแล้วก็เป็นสื่อสร้างสรรค์นะคะเราได้สร้างเว็บไซต์สำหรับเยาวชนขึ้นมาคือเว็บเว็บไซต์ เอส พี ยู ฟเรนด์ ดอท คอม นะคะเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วและในโครงการอินเทอร์เน็ตปลอดภัยและสร้างสรรค์ของครั้งนี้เนี่ยที่ร่วมกับสสสเนี่ยนะคะเราเห็นว่าเป็นโครงการที่ ทำให้เยาวชนเนี่ยสามารถที่จะสร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆนะคะ ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ทำให้เผยแพร่ออกไปซึ่งจะเป็นสื่อที่นักเรียนเองนะคะแล้วก็โรงเรียนเนี่ยใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ในอนาคต
เด็กๆและเยาวชนจะมีสื่อสร้างสรรค์และท่องไปในโลกดิจิทัลได้อย่างปลอดภัย ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายๆฝ่าย และผู้ปกครองเองก็มีส่วนสำคัญในการเลือกสื่อที่เหมาะสมให้แก่ลูกหลาน เพื่ออนาคตที่สดใส อีกทั้งช่วยกันเป็นหูเป็นตา อย่าปล่อยให้อินเทอร์เน็ต กลายเป็นวายร้ายในโลกดิจิทัล
ทีมของผมนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตในการสร้างสรรค์ความรู้ นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาในด้านสื่อการเรียนในโรงเรียน และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาโดย ใช้เป็นสื่อในห้องเรียนครับ เพื่อเผยแพร่ให้ทุกๆคนในห้องเรียนหรือในโรงเรียนได้ มีความรู้ครับผม
อินเทอร์เน็ตนะครับ เอ่อก็ใช้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม ในสิ่งที่เราไม่รู้ครับ
การใช้อินเทอร์เน็ตให้ปลอดภัยนะครับ ก็คือว่าเราใช้ในการหาความรู้ ทั่วประเทศนะครับที่มีอยู่ครับ แล้วก็ใช้ในด้านการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตครับผม
แม้เผลอแป๊บเดียวเวลาของรายการเราก็ใกล้จะหมดลงไปทุกที่แล้วนะคะ แต่กิจกรรมของอุทยานการเรียนรู้ TK Park ที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ให้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้น นี่ ติดตามรายละเอียดกันได้ทางด้านนี้เลย หรือเพื่อนๆคนไหนจะคลิกเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจ มีข้อมูลดีๆอยากแนะนำพวกเราสามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยค่ะที่ TK Teen แอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที สำหรับวันนี้บุลิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อหรืออ้อมนะ อันนี้ลง ลงบันได